คลิปนี้จะซ่อม iPhone 11 Pro Max นะครับลูกค้าส่งซ่อมอาการเครื่องขึ้นอุณหภูมิสูงนะครับอุณหภูมิจะขึ้นสูงมากนะครับตัวเครื่องก็จะร้อนนะครับผมจะจ่ายไฟจากซัพลายก่อนนะครับโอเคมีการช็อตอยู่นะครับเห็นไหมครับกินกระแสสูงมากครับเดี๋ยวเราจะหาตัวช็อตก่อนนะ อชั้นเดียวก็จะสามารถอ่อนได้นะครับจ่ายไฟก่อนไม่ช็อตแล้วนะครับตัวนี้นะครับที่เสียก็คืออยู่5,000นะครับเป็น IC ขยายเสียงเลกเข้า เรียบร้อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับงานซ่อม iPhone 11 Pro Max นะครับ ตัวนี้เครื่องมาอาการขึ้นอุณหภูมิสูงนะครับสำหรับท่านที่ต้องการซ่อม iPhone, iPad, MacBook นะครับก็สามารถติดต่อเราได้ทางไลน์ทางอินบ็อนะครับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานถ้าเข้ามาสอบถามเราก่อนได้นะครับเรามีพนักง,งานคอยให้ความช่วยเหลือบางการท่านสามารถแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้นะหากแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองแล้วเครื่องยังมีปัญหาก็ส่งมาซ่อมได้นะครับเรารับซ่อมทั่วประเทศนะครับผมคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ